สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสับปะรดเพื่อน้องช้างอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆทท่านนะคะ วันนี้มารับชมการขึ้นสับปะรดค่ะจะชวนแม่แม่มาเที่ยวป่าค่ะ ดูป่าสับปะรดแถวนี้นะคะรกมากเลยค่ะ ตัด วันนี้ตัดยากจริงๆ มาดูแถวป่าสับปะรดค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันเยอะแยะเลยค่ะ ต้นมันต้นกอย ป่าแถวนี้มีต้นมันต้นกอยด้วยนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะชวนแม่ๆไปขุดกอยกันค่ะ มาดูหญ้าแปลงนี้เถาวัลย์เยอะมากเลยค่ะ แต่ต้นสับปะรดสวย นี่ค่ะ ต้นมันก็มีค่ะ นี่มันมันมัน แถวนี้มีมันมีกอยมากเลย เดี๋ยวปีนี้จะเอากอยมาทำกินอีกแล้วค่ะ เถาวัลย์เยอะ ตัดก็ยาก อยากให้น้องช้างมาอยู่แถวนี้จังเลย จะได้กินเถาวัลย์เยอะๆ จะได้มียา จะได้เป็นยาค่ะ ช้างเชือกไหนที่ได้กินเถาเถาวัลย์น่ะ จะไม่ค่อยเจ็บท้องปวดท้องนะคะ นี่แถวป่า ถ้าได้ช้างมาผูกแถวป่าแบบนี้เดี๋ยวก็เตียนหมดเลยค่ะ วันนี้มาขอขอบคุณควานกิมมากนะคะ ช่องดาวเรืองวันนี้ได้สั่งสับปะรดกับป้าจ๋อมค่ะ ขอขอบคุณควานดาวเรืองมากนะคะ ที่สั่งสับปะรดกับป้าจ๋อมค่ะ แม่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ